ณใจกลางแห่งกาแล็กซีที่ซึ่งความโกลาหลคือผู้ปกครอง แต่หากเฝ้ามองให้นานพอเราจะเริ่มเห็นระเบียบที่ซ่อนอยู่ในม่านหมอกแห่งดวงดาว จากไอความร้อนที่บ้าคลั่ง สสารเริ่มจับตัวเย็นลง และตกผลึกกลายเป็นเส้นใยแห่งแสงที่ไม่เคยมีนักฟิสิกส์คนใดเคยคำนวณถึง มันคือสสารรูปแบบใหม่ พวกมันไม่ได้เคลื่อนที่อย่างไร้ทิศทาง แต่เต้นรำถักทอตัวเองเข้าด้วยกันด้วยความแม่นยำทางคณิตศาสตร์ก่อร่างสร้างเป็นโครงข่าย ราวกับมีสถาปนิกที่มองไม่เห็นกำลังทำงาน และแล้วทุกอย่างก็หยุดนิ่ง ก่อนที่โครงข่ายทั้งหมดจะหายใจเป็นครั้งแรกปลดปล่อยชีพจรแห่งแสงที่สั่นสะเทือนไปทั่วใจกลางแห่งกาแล็กซี ชีพจรนั้นไม่ได้เดินทางอย่างไร้ความหมาย มันคือเสียงสะท้อนที่ปลุกให้ม่านหมอกแห่งจักรวาลขับขานบทเพลง บทเพลงที่ถูกซ่อนไว้มานับพันล้านปี ณใจกลางแห่งการทำลายล้าง ชีวิตในรูปแบบใหม่ก็ได้ถือกำเนิด โครงสร้างแห่งแสงที่จะกลายเป็นหัวใจดวงใหม่ เคียงข้างความมืดมิดเป็นบทพิสูจน์ว่าแม้ในที่ที่มืดที่สุดจักรวาลก็ยังคงสร้างสรรค์เสมอ